สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะคะ วันนี้ครูมะลิจะมาสอนวิชาดนตรีนะคะ สอนเรื่องเครื่องดนตรีสากลนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ก็คือ เพื่อให้นักเรียนรู้จักเครื่องดนตรีแต่ละชนิด แต่ละประเภท เครื่องดนตรีสากลคือ เครื่องดนตรีที่เกิดจากการประดิษฐ์คิดค้นขึ้นโดยชาวตะวันตก จะแบ่งเป็นห้าประเภท เช่น เครื่องสาย เครื่องเป่าลมไม้ เครื่องเป่าลมทองเหลือง เครื่องกระทบ และก็เครื่องลิ่มนิ้วนะคะ หนึ่งนะคะก็คือเครื่องสาย เครื่องสายได้แก่ ไวโอลีน วีโอลา เชลโล ดับเบิลเบส ไวโอลีนเป็นเครื่องดนตรีที่มีรูปร่างคล้ายเลขแปด มีมีสี่สาย ประกอบด้วย หัวบิด ลูกบิด คอ สะพานวางนิ้ว เอว ช่องเสียง ยอง และก็หางปลา เสียงของไวโอลีนจะมีเสียงที่แหลมสูง โปร่งใสและไพเราะมากๆ เดี๋ยวเราฟังคลิปเสียงไวโอลีนพร้อมกันนะคะ สอง เครื่องเป่าลมไม้ ได้แก่ แซกโซโฟนเป็นเครื่องเป่าลมไม้ ลิ้นเดี่ยว รูปร่างของแซกโซโฟนทำมาจากโลหะ ใช้ปากเป่า เสียงของแซกโซโฟนสามารถเล่นได้หลากหลายเสียง เช่น เสียงอ่อนหวาน เสียงนุ่มนวล เป็นเครื่องดนตรีเหมาะสำหรับเล่นเดี่ยว ต่อไปนะคะนักเรียนคุณครูมะลิจะมีคลิปวิดีโอให้นักเรียนชมด้วยนะคะ ประเภทที่สามนะคะ คือเครื่องทองเหลืองได้แก่ทรัมเป็ต ทรัมเป็ตเป็นเครื่องดนตรีทองเหลืองมาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยก่อนจะใช้เป่าสัญญาณในการล่าสัตว์ ของทหารนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาชมการเป่าทรัมเป็ตกันนะคะนักเรียน สี่ เครื่องตี เครื่องตีได้แก่กลองเบส เป็นเครื่องตีกระทบ จะนำมาเล่นในวงต่างๆ เช่น วงโยธวาทิต วงออเคสตรา ลักษณะกลองเบสมีสองหน้า ขึงด้วยหนังกลองใช้ไม้ตี จะมีเสียงที่ทุ้ม และหนักแน่น คุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอการตีกลองนะคะ ห้า เครื่องลิ่มนิ้ว คือเปียโน หรือคีย์บอร์ด เครื่องดนตรีชนิดนี้จะใช้นิ้วมือกด ถึงจะเกิดเสียง เสียงของเปียโนจะสื่อถึงอารมณ์ได้หลากหลาย และมีความไพเราะ อ่อนนุ่ม เศร้า เร้าใจ สดใส เสียงจะดังจะเบาได้อยู่ที่แรงนิ้วมือของเรากดลงไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิป การบรรเลงเปียโนกันนะคะ การเรียนการสอนก็ได้จบลงไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนทำชิ้นงานมาส่งคุณครู ให้นักเรียนวาดภาพเครื่องดนตรีอะไรก็ได้มาหนึ่งอย่าง แล้วพร้อมบอกชื่อเครื่องดนตรี มาส่งคุณครูด้วยนะคะ